อ๋อ 4,700
ครับ4,700 4,900
4,900
4,900
อืม
นี่ก็
ขอดูลาย
มีโกลเด้นคาวตัวนี้ก็ได้ นี่ก็4,700
อ๋อนี่ ตัวนี้ก็ 4,700เหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ 4,700 Golden Crown 4,700
ตัวนี้ยี่ห้อเดียวกันตัวนี้ทั้งลายหน้าลายหลังเลย
4,700ใช่ไหมครับ
ใช่พร้อมใส่
พร้อมใส่ 8 4,900เพิ่มอีก200
พอกันเลย
ก็พอกัน แต่นี้ดูร่องลึกกว่าเนาะ
ได้ลองลึกกว่า
จะดูร่อง
ตัวนั้นน่าจะ14มิลตัวนี้น่าจะ16 น่า
14ผ้าใบ18ชั้น
18ยางจีน18 หมด
เอา 18เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ยางจีน18
ผมเอา
ไม่ได้ยางไทย
47ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม นี่มาเปรียบเทียบครับสองลาย ตัวนี้ร่องใหญ่ อันนั้นร่องเล็ก เพราะว่าตกเส้นละ200ก็4เส้นก็เป็น800ก็ได้ร่องลึกแล้วก็ เหมือนยางมันหนา หน้ายางมันหนาขึ้นนะครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ วันนี้อยู่ใน ICD ลาดกระบังนะครับ มาหาเปลี่ยนยางทุกคน ก็ได้โทรหาพี่สุริยาแล้วครับ กำลังจะไปเปลี่ยนร้านเดียวกับพี่สุริยาว่ามันมี เริ่มต้นตั้งแต่ 4,000 ต้นๆเลยนะครับ ยาง ก็ โอ้แรงนะวะ ตอนนี้ก็อยู่แยกอะไรเนี่ย เจ้าคุณทหาร ถนนเจ้าคุณทหาร แต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรนะ แยก ICD แล้วกัน พี่สุริยาบอกว่าทางไปร้านเก่านะครับ ร้านจะเข้ามาหน่อยหนึ่งร้านจะอยู่ขวามือ อยู่ตรงไหนอะ ร้านอยู่ขวามือร้านอยู่ขวามือ นู่นเนี่ยเจอละ ก็เปลี่ยนยางใหม่เลยนะครับ4เส้น ก็เสร็จจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายแล้วก็ดิฟฟี่เบรกมาแล้วนะครับ น่าจะใช่อันนี้นะ ร้านยาง โอ้ยางเต็มโกดังเลยครับ ยางภาพรับประกันทุกเส้นนะครับ ไปดูยางกันจอดไม่รู้ใช่ร้านเดียวกับพี่สุริยาหรือเปล่านะครับ มียางแบบไหนบ้างครับพี่
ก็
4,700เริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ นี้แบบ
ดูตรงไหนครับ
นี้ 07 7ยี่ห้อเดียวกันไปหน้าอะไรหลัง
อ๋อ 4,700
ครับ4,700 4,900
4,900
4,900อะไรก็ นี่ก็
ขอดูลาย
มีโกลเด้นคาวตัวนี้ก็ได้ นี่ก็4,700
อ๋อนี่ ตัวนี้ก็ 4,700แล้วครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ 4,700มีกุ๊ดไลท์ไหม
คุณไนท์มีครับ5,400
ขอดูหน่อยครับ
ไป
กุ๊ดไลท์ลาย
นี่ 670
อ๋อ แล้วร้านลายเป็นอย่างเงี้ยครับกุ๊ดไลท์ลายตัวเนี้ยครับ
ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ใช่
อันนี้ 4,900
มี 4,900แล้วก็มี4,700ลายนี้ ยี่ห้อโกลเด้นคาวจะเป็นแบบลายแบบนี้
อ๋อ Golden Touch เป็นลายอย่างงี้
ใช่ตรงนี้เลย
ไปดู 4,700กัน อ๋อเนี่ยเหรอครับ
ได้
Golden Crown 4,700
ตัวนี้ยี่ห้อเดียวกันตัวนี้ทั้งลายหน้าลายหลังเลย
4,700ใช่ไหมครับ
ใช่พร้อมใส่
พร้อมใส่
ลายมีแต่ลายหน้าอย่างเดียว
นี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอาลงมาดูได้พี่
ขอดูอยากเห็นแก้มครับ
เอาไปดูกันเลยก็ได้นะ เอายัดปูคุณไล่เลย
4,700
ได้ครับ
ใช่ครับพร้อมใส่เลยครับ
พร้อมใส่ ลดได้ประมาณเท่าไหร่ครับลดได้ไหม
ลดได้แล้วครับตอนนี้พร้อมใส่แล้ว
อ๋อ
ขายอยู่4,900ผมจัดโปรอยู่ไง
4,700เดี๋ยวผมขอไปดูตัว 4,900 ก่อน ขอดูแก้ม 4,900 ได้ไหมครับ
นี่
ผมติดแก้มขอดูแก้มก่อน
ก็800
4,700 4,800 4,900 เพิ่มอีก200
พอกันนะครับ
พอๆกัน แต่นี้ดูร่องลึกกว่าเนาะ
ได้ลองลึกกว่า
จะดูร่อง
ตัวนั้นน่าจะ14มิลตัวนี้น่าจะ16 5
14ผ้าใบ18ชั้น
18 ยางจีน 18หมด
ใช่ครับ 18
18เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ยางจีน18
ใช่ครับ
ผมเอา
มันไม่ใช่ยางไทย
47ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ใส่พวกพร้อมใส่
ผมใส่
ใส่พร้อมใส่ให้
อ๋อ
ก็ใส่ให้พร้อมเลย
ราคามันจะถูก
ถ้าเอาไปใส่เองก็ได้อยู่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ผมเอาเส้น 4,900 4เส้น
เอาใส่หัวใส่ตัวแม่
ใส่ตัวลูกครับ
เอาใส่น้ำมันนะครับเนี่ย
เดี๋ยวผมไปดูยางตัวแม่ผมก่อนนะ ว่า แล้วถ้าถ่ายยางลงหางครับยิงกระทะลงเลยตกเส้นเท่าไหร่ครับ
100
เส้นละ100ไม่รวมถอดข้างหลังนะ
ครับ ยังไม่ใส่ได้ฟรีหมด
เดี๋ยว ดูใหม่กันเดี๋ยวดูยางก่อนแป๊บนึงครับ เพราะว่าเส้นนี้มันหมดแล้วแล้วเส้นตัวแม่เอายางใหม่ใส่เก็บไว้ก็คือว่าดีกว่าไง เราจะเสียเพิ่มอีกแค่400แต่นี้ก็ใหม่กริบเลย คิดหนักแป๊บนึงครับขอตัดสินใจหน้าแก้มหน้ายางจะลึกกว่า
ใช่ครับ
นี่มาเปรียบเทียบครับสองลาย ตัวนี้ร่องใหญ่อันนั้นร่องเล็กเพราะว่าลายยางมันคนละลาย มันนอนคนละลาย
ตัวนี้ เก็บหินดีทั้งนี้
อันนี้เก็บหินดี อันนี้ตระกูลเดียวคล้ายๆกับกู๊ดไลท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่แก้มตัวนี้แข็งแต่แก้มตัวนั้นนิ่ม
มันก็เป็นแบรนด์จีนทั้งคู่
แบรนด์จีนทั้งคู่ เราขอตัดสินใจก่อนนะ แต่ใจถูกใจลายนี้แหละผมอยากได้ลายนี้แหละ ก็ตกลงเรียบร้อยครับเส้นละ 4,900 4,700 มันเหมือนร่องมันตื้นไปเราเพิ่มอีก200ตกเส้นละ200ก็4เส้นก็เป็น800ก็ได้ร่องลึกแล้วก็ เหมือนยางมันหนา หน้ายางมันหนาขึ้นนะครับ แต่ก็ตระกูลยางจีนทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวยางชุดนี้ถอดออกแล้วก็ใส่ตู้ไป พี่ปืนว่าจะเอา ยางนะครับเอาไปใช้ต่อ รวดเร็วทันใจ เสียตังไวน่าดู ก็เดี๋ยวยางกลับเก็บไปด้วยนะครับ เก็บไปให้พี่ปืน ก็เดี๋ยวอันไหนไม่ไหวก็คัดทิ้งเลย เพราะว่ามันหมดเยอะมากครับ โอ้ขอบคุณครับ ใครบางคนเหล็กเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้เลยนะเนี่ย เรียบร้อย103ครับ ก็ใช้ลมแค่103หัวหางเลย มีแต่ล้อหน้าอย่างเดียวที่120ผมใช้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วป่าเช็คลมยางทั้งคันเท่าไหร่ครับ
150
150เช็คได้ป่าวะ แถมเช็คลมยางได้ไหมครับ เปลี่ยนยาง4 เส้นแถมเช็คลมยางได้ไหมครับ
แต่ก็ แต่ให้
แถมให้อ๋อขอบคุณครับ <laughs> แถมให้ครับ
ลูกค้าประจำ
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ
สุริยาลูกค้าประจำ
<laughs> ก็พี่สุริยานี่แหละครับเห็นนำมา ก็เดี๋ยวเช็คลมยางหัวหางด้วยแถมให้150 บาท เรียบร้อยเมื่อเช้า23,000อันนี้20,000ตีไปเลย 43,000ครับวันนี้จ่ายไป ลูกฉีดวัคซีน กับแม่กับซื้อของอีก 6,000 กับ 50,000ครับ <laughs> ค่าใช้จ่ายโอ้โห นี่ครับยามเรารับเราก็รับนะครับยามใช้จ่ายเราก็ต้องใช้จ่ายนะครับเพราะว่า รถมันก็ต้องวิ่งงานยางมันก็ต้องใช้นะครับ เนี่ยส่งงวดผมได้ส่งงวดหัวหางผมได้เลยนะครับทำรถวันนี้ แล้วสิ้นเดือนนี้ประกันสินค้าผมหมดอีกวันที่30แล้วก็เดี๋ยววันที่25นี่ก็ประกันเอ้ยค่างวดหัวอีกโอ้โห เดือนนี้เฉลี่ยแล้ว อันนี้ตี 40,000 ตี 50,000 แสนกว่าครับคันเดียวรถคันนี้ค่าใช้จ่ายเดือนนี้นะครับ
ราคาเดียวกัน
อ๋อ295ราคาเดียวกันด้วยเหรอครับ โอ้ของหมดนะครับ ก็ยาง3เส้นเอาให้พี่สุริยานะครับอีกเส้นหนึ่งเอาไปให้พี่ปืน โน่นครับกำลังยกขึ้น ก็เรียบร้อยครับ ค่าใช้จ่าย 19,600 บาท เส้นละ 4,900 นะมีรับประกัน3เดือน ไม่แถมสักเดือนแล้วเอาสัก4เดือนได้ไหม <laughs> ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวพี่สุริยารถยนต์มาเอา เดี๋ยวผมก็ไปจอดลานพี่สุริยาแหละแต่มันเอาขึ้นตู้ยากนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไปไว้ให้พี่ปืน ก็ของผมยางอะไรอยู่กับพี่อั้น พี่บอลมีแล้วยางอะไร มียาง295แล้ว4เส้นรอเปลี่ยนของพี่บอลที่ถ่ายออกจากรถพ่อ โอเคครับไล่ยางก่อน ยางปัจจัยหลักสำคัญมากนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะอึกถึกทนเลยนะรอบนี้ มีเช็ดล้อให้ด้วยนะ เมื่อกี้เขาจะมาเช็ดแค่ล้อหน้า เอาไปเอามาเช็ดทุกล้อเลยดำล้อเดียวมันจะได้เหรอ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยว น้าเขาตั้งเบรกให้ด้วยพอดีขึ้นแม่แรงอยู่นะครับ เช็ดยางให้ด้วย ก็เดี๋ยวหมดฝนค่อยเจอกันนะครับคาแคร์ ยอมก่อนนะฝนตกทุกวันเลยแล้วสายเหนือทำถนนด้วยมันมีช่วงทำถนนด้วยทำอะไรด้วยนะครับก็จะเละแบบนี้เมื่อกี้ไปศูนย์เขาก็เอาน้ำลูบๆให้หน่อยหนึ่งฝั่งนึงนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ลูบมันก็เป็นด่างครับ <laughs> ก็เสร็จแล้วก็สบายใจแล้วทีนี้ กังวลตอนที่วิ่งนะครับ กังวลมา4เที่ยว5เที่ยวแล้วว่ามันจะระเบิดไหมระเบิดไหมนะครับก็ไม่ระเบิดนะครับขอเขาว่าขอฤดูจันทร์สัก2เที่ยวก่อนได้ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วทีนี้มาไม่มีจังหวะเปลี่ยนมังคุด ก็แล้วทุเรียนก็แล้ว4เที่ยวมาเที่ยวนี้เอาผักลงมาเบาๆแล้วก็มีโอกาสมีเวลาได้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าเขายังไม่สั่งงานนะครับว่าไม่รู้ว่าจะไปได้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอนที่ร้านพี่สุริยานะครับผม แล้วก็ว่ากันอีกทีนะครับว่าไปไหน ยางใหม่แล้วก็สบายใจ เพราะว่าคันฮีโน่ผมก็ไล่เปลี่ยนไล่เปลี่ยนไล่เปลี่ยนจนจะหมดแล้ว คันฮีโน่ก็พร้อมนะครับไกลๆพร้อมมาได้เลยเพราะว่าสภาพยางก็ ไม่ร้อยแต่ก็90 80 90อ่ะ ผมไล่เก็บยางนะครับสองคัน ยางสำคัญมากและยางผมไม่อยากให้มันระเบิดนะครับระเบิดแล้วเสียหายเยอะบางโคนนะครับ แต่ถ้ามันจะระเบิดก็มันก็ระเบิดแหละพูดยากนะ ครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะศักดิ์ตั้งเบรกให้แล้วอะไรอีกก็ว่ากันอีกทีนะผม ก็ จบแล้ว 19,600 บาทเปลี่ยนยางนะวันนี้ เนี่ยร้านอยู่ลาดกระบัง วิ่ง ICD มาเจอสี่แยกตรงมาเลยตรงมาปั๊บร้านอยู่ขวามือนะครับ มันจะมีป้ายโลโก้ยางอยู่ ผมก็ไม่เคยมาหรอก ผมถามพี่สุริยา แล้วก็ถามพี่ปืนบอกว่าร้านเนี้ยยางไม่ข้าม 5,000 พี่สุริยาไปเปลี่ยนอยู่ ผมก็เลยโอเคไม่ข้าม 5,000 ตอนแรกผมจะไปเปลี่ยนแหลมฉบัง แหลมฉบังมันตกเส้นละ 5,400 แต่มันเป็นกุ๊ดไลท์ลายเดียวกันเลย แต่ทีเนี้ยถ้าผมไปนู่นก็วันนี้ไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็มาเจอนี่เส้นละ 9,000 5,400 5,300 5,400 ก็ประหยัดตกไปเส้นละ400 500 ก็4เส้นก็เป็นเงินเท่าไหร่ 2,000 นะครับ ก็ประหยัดไป4เส้นประหยัดไปประมาณ 2,000 ก็โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะผมก็ใครมารับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยนะครับผมทำรถมันไม่ได้มีแต่งวดรถนะครับค่าใช้จ่ายรออยู่บานเลย อีกหลายอย่างนะครับรถผมที่ยังไม่ได้ทำเราขับเองเราก็ save ได้อะไรได้นะครับหลายๆอย่าง นี่ครับเดี๋ยวตั้งเบรกให้แล้วก็เช็ดยางเช็ดอะไรแล้วก็แล้วครับ ยังไม่จบอีกนิดนึงเช็คลมยางเป็นเหตุ ยางรั่วหนึ่งเส้น โอ้ นี่น้ำมุดไปตั้งเบรกให้อีก บริการทุกระดับประทับใจ โอ้ อีโคเปีย เส้นนี้295ใช้ยางหน้าตั้งแต่ ซื้อรถมา ก็ยังใช้ห่างได้อยู่ครับตกเบ็ดเสร็จเกือบ4 ปีแล้ว ใช้ได้อะ ดูดิ สะพานยางยังไม่หมดเลย ของแท้ ห่างเยอะไหมครับนะ